เดินทางจากกรุงเทพ มาถึงตรงวงแหวนรอบนอกนครราชสีมานะครับ มันจะมีป้ายเขียนบอกนะครับ ว่าจะเลี่ยงอย่างไรครับท่านผู้ชม โอเค เราจะเข้าไปในเส้นทางรองก่อน รถเยอะครับท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชมนี่ฮะ พอมาถึง ตรงใกล้วงแหวนมันจะมีป้ายบอกครับ นะฮะ นครราชสีมา นะครับนี่ครับเป็นป้ายนะฮะ ทางแยกต่างระดับวงแหวนนครราชสีมาครับนะตรงไปนครราชสีมา นะให้เลี้ยวซ้ายขามทะเลสอถ้าเลี้ยวขวาก็ไปปักธงชัยนะครับเดี๋ยวดูเส้นทางนะครับท่านผู้ชม นี่ครับเป็นการรีวิวนะฮะเส้นทางวงแหวนครับท่านผู้ชม ในช่วงเทศกาลท่านสามารถเลี่ยงเมืองได้หรือเลี่ยงทางได้ครับท่านจะไปทางปักธงชัยจะไปขามทะเลสอนะครับ นะฮะอันนี้เราจะเลี่ยงเมืองตรงนี้ให้ท่านดูก่อนโดยชิดซ้ายไปทางขามทะเลสอครับเราจะเลี่ยงเมืองนะครับไปเข้าอำเภอขามทะเลสอเลยโดยที่นะฮะจะไม่ตรงไปนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ให้ชิดซ้าย นะครับให้ชิดซ้ายไว้ จากถนนมิตรภาพนะฮะพอถึงวงแหวนรอบนอกนครราชสีมาให้ชิดซ้ายไว้ ครับท่านผู้ชมครับ นะฮะนี่ครับมันจะมีป้ายบอกอำเภอปักอำเภอขามทะเลสอแต่เราจะเจาะจงนะไปที่อำเภอขามทะเลสอกันก่อน ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับให้เราชิดซ้ายเลยนะครับ เส้นทางเส้นที่เราชิดซ้ายมาตรงนี้สามารถไปได้ทั้งอำเภอขามทะเลสอและอำเภอปักธงชัยนะครับท่านผู้ชม แต่เราจะรีวิวให้ดูเป็นเส้นทางครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ นี่ฮะ พอมาถึงนิดตรงนี้เลี้ยวซ้ายไปขามทะเลสอครับตรงไป อำเภอปักธงชัยซึ่งไปเลี้ยวข้างหน้า นี่ครับท่านผู้ชม นี่ฮะเราก็ ถ้าเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ ให้ไปอำเภอขามทะเลสอ นะครับ แต่เรา ไม่เลี้ยวเพราะเราขับมาจากอำเภอขามทะเลสอแล้ว นะครับ จากเส้นนี้นะฮะถ้าเราจะไปอำเภอปักธงชัยให้ตรงไปก่อนอย่าเพิ่งเลี้ยวเข้าอำเภอขามทะเลสอนี่ครับท่านผู้ชม นะครับพอถัดจากการเลี้ยวซ้ายของอำเภอขามทะเลสอมาสักหน่อยครับจะมีเส้นทางบอกนะฮะชิดซ้ายนะฮะไปอำเภอปักธงชัยตรงไปจังหวัดนครราชสีมาครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับถ้ามาถึงตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมให้ชิด นะฮะชิดซ้ายสักนิดนะแล้วก็เลี้ยวไปอำเภอปักธงชัยเลย นี่ครับ จะเป็นการเลี่ยงเมืองได้สะดวกสบายมากครับท่านผู้ชมนี่ครับเส้นทางที่จะไปอำเภอปักธงชัยครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมมารีวิวเส้นทางนะตรงวงแหวนรอบนอกนะเขตนครราชสีมาให้ท่านชมครับ นี่เป็นตัวอย่างของการที่จะมาจากถนนมิตรภาพให้เลี้ยวนะครับ ไปทางปักธงชัยเลี้ยวอย่างไรครับท่านผู้ชมมาตามถนนเลยครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับเส้นนี้แหละครับท่านผู้ชม เราก็จะไปอำเภอปักธงชัยครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับก็จะเข้าสู่ เส้นทางที่จะวิ่งไปอำเภอปักธงชัยแล้วครับท่านผู้ชม นะในเส้นอำเภอปักธงชัยก็สามารถไปอำเภอกบินบุรีได้เป็นเขตต่อเนื่องระหว่างอำเภอปักธงชัยกับอำเภอกบินบุรีได้ครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับ เส้นทางที่ท่านเห็นอยู่ตรงนี้สามารถไปอำเภอปักธงชัยได้ นะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ วันนี้ผมมารีวิวตรงวงแหวนรอบนอกว่าขับรถอย่างไรไปอย่างไรครับท่านผู้ชมครับจะไปเส้นทางไหนเมื่อจากถนนมิตรภาพมาถึงตรงวงแหวนรอบนอกเขตนครราชสีมาแล้วท่านจะไปปักธงชัยอย่างไรจะตรงไปนครราชสีมาไปอย่างไรนะฮะจะไปอำเภอขามทะเลสอด่านขุนทดไปอย่างไรครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเมื่อท่านถึงวงแหวนรอบนอก ที่นครราชสีมาแล้วนะฮะให้ท่านชิดซ้ายครับท่านผู้ชมท่านจะ เลี่ยงเมือง ไปที่อำเภอปักธงชัยได้เลยครับท่านผู้ชม จากเส้นนี้ท่านสามารถเดินทางเลี่ยงเมืองนครราชสีมานะครับไปอำเภอปักธงชัยนะครับไปอำเภอโชคชัยหรือไปบุรีรัมย์นะฮะสุรินทร์ นะศรีสะเกษและอุบลราชธานีได้โดยไม่ต้องผ่านเมืองนครราชสีมาครับท่านผู้ชม นะ ครับเส้นทางตรงนี้จากอำเภอปักธงชัยนะครับท่านผู้ชม ผมรีวิวให้ท่านดูสมมุติว่าท่านวิ่งมาจากอำเภอปักธงชัยนะครับพอมาถึงตรงวงแหวนรอบนอกนะฮะ ในส่วนของวงแหวนรอบนอกนครราชสีมา ท่านก็จะมี ป้ายบอกครับท่านผู้ชม ว่าไปอย่างไรครับท่านผู้ชมนะอันนี้ผมรีวิวให้ท่านดูในกรณีเส้นทางจากนะฮะวงแหวนจากอำเภอปักธงชัยถึงวงแหวนรอบนอกนครราชสีมานะครับโอเคครับ มันก็จะมีเส้นทางบอกตามนี้ครับท่านผู้ชม ชิดซ้ายไปสระบุรีเลยครับท่านผู้ชม นะชิดซ้ายไปสระบุรีครับท่านผู้ชมครับชิดซ้ายไปสระบุรี นะฮะ ตรงไปอำเภอขามทะเลสอครับท่านผู้ชม นะเราก็จะชิดซ้ายท่านดูว่า ไปสระบุรีครับท่านผู้ชมนะ ครับ ถ้าตรงไป นะฮะนครราชสีมาหรือไปอำเภอขามทะเลสอเส้นนี้มีเส้นทางบอกทุกระยะครับว่าไปอย่างไรครับ ถ้าจะกลับอำเภอปักธงชัยให้ยูเทิร์นใต้สะพานเลยครับ ถ้าชิดซ้ายไปสระบุรี ถ้าไปอีกเลนหนึ่งเลนกลางก็จะไปนครราชสีมานะครับกลับไปอำเภอขามทะเลสอครับแต่ตอนนี้นะฮะเราจะรีวิวให้ท่านดูว่าจาก อำเภอปักธงชัยมานะครับ จะไปสระบุรีต้องเลี้ยวตามนี้ครับท่านผู้ชมครับ ครับวันนี้ท่านผู้ชมครับผมมารีวิวเส้นทาง ตรงวงแหวนรอบนอกให้ท่านดูครับว่า เส้นทางที่เราจะใช้เราจะเดินทางอย่างไร ในช่วง เทศกาลต่างๆครับท่านผู้ชมครับ นะครับตอนนี้จากปักธงชัยออกมาแล้วไปสระบุรีครับท่านผู้ชม เราก็จะไปรีวิวในเส้นทางต่อไปคือนะฮะ ขับไปทางขามทะเลสอให้ท่านดูเลยครับท่านผู้ชมครับ